ช่องรักคนานทดสอสดีครับคลิปนี้เป็นเนวทางเาลาพิเศษเาว VIP ราเาสตาร์ว VIP และเาลากาชาติของมาดามยูวันที่5ธั 68, นวาคม2568แนวทางคืนนี้วิ่งรูด4กับ8จาะ40 42เน้น46 47จอ80 86 เน้น82 87ชุด3ตัว548ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยมาดามยูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังท้องด้วยนะครับสวัสดีครับ